ครับ
เอ้า ล้าน
เพื่อนเขาอยู่นี่นะ
ว่างได้ยินป่ะ
สวัสดีเด็กฝึกงาน
100 ล้าน
ยังไงกิ๊ก
มาเข้ามาก่อนทีมงานค่ะ
85 ตัว โฆษณา85ตัว
เฮ้ย
เลย
อะไรนะ
EP 1คือเหรอ
เรียงเธอไง
โอ้โห
ทำไรทำยอดได้
มันเกิดใครอ่ะ
300 ล้าน
โฆษณาเขา85ตัว หลิงบอกว่าหลิง
Hi 你好
สวัสดีน้องหลีสวัสดีน้องออม
How are you today?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah, you're fine.
อะไรวะ
Yes, Kiki.
อะไรกันวะ
Yeah, thank you so much. Happy birthday.
เอาไปเลย
เอาไปไป
เอาไปไปไป 3 2 1มาอ่ะก็เป็นการเปิดตัวคู่
เอาไป
ค่ะ
การอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Pantene ค่ะ เป็นกลุ่มของ Treatment Pantene Miracle Treatment นะคะ มีทั้งแบบหลอดที่ใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบกระปุกที่ใช้ weekly เป็นแบบอาทิตย์ละ 1-3 ครั้งอะไรอย่างงี้เพื่อผมที่นุ่มสลวยทุกวันเลย
เออ อันนี้ก็คือเคล็ดลับผมสวยของหลิงออมเลย
ครับ ใช่ค่ะใช้ทุกวันเลย
หอมด้วยไหมเป็นส่วนที่ทำให้ผมเราหอมด้วยไหม
หอมด้วย
เอ
ด้วยนุ่มด้วย
อ
และย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะ เป็นผู้ใช้จริง
เออ
อ้าว
ถูกแอบถ่ายได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี่เพราะว่าใช้จริงมานานแล้ว
ใช้จริงมานานแล้ว
เออแต่ว่าควงคู่กันรับพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันเนอะสองคนนี้เนาะ
ค่ะเรื่อยๆค่ะ
ปีนี้ประมาณกี่พันตัวแล้วคะ
ก็
3,000
นี่
ประมาณ
เป็นอย่างนั้นไป
50,000
50,000นี่ก็เอากับเขาด้วย
50,000ตัวไปอีก
คิดว่าฉันหนักแล้ว
หนักกว่า
นี่หนักกว่า
หนักกว่า
advance เยอะมากเลย
ช่วงนี้ก็ผิวแห้งๆเนาะเจ๊เนาะ
อ้าว
ผิวแห้ง
ผิวแห้งคอก็แห้งๆ
แล้วก็น้ำดื่มก็ไม่ค่อยมีน้ำดื่มใช่ไหมล่ะ
คอแห้งด้วย
ค่ะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีก เออคอแห้ง
คอแห้งดื่มน้ำ อยากดื่มน้ำจัง
ไปเรื่อยแล้วนะ
ใช
เลยค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ย
่
มันขาวนะคะ
เอ
เออ
พวกเราเนี่ย
อ
สีปากอะไรจะต้องมีไหม
สีปากมีแล้วค่ะเคที่
เออมีแล้วอุ้ย
ใช่
นี่เออก็คือยังเข้าได้อีกเรื่อยๆ
เขาได้อีกเรื่อยๆ
แต่ผมต้องแพนทีนเท่านั้นเนาะ
เออ ใช่อ่ะฝากแพนทีนด้วยฝากแพนทีนนิดนึง
เออ
ค่ะยังไงก็เจเจพูดบ้าง
ค่ะก็
อาเจเจเชิญค่ะ
ใช่จะได้
เจ๊
ฝาก Pantene นะคะ product ใหม่ค่ะเป็น Pantene Miracle Treatment ที่เขา add ตัวไข่มุกโกวีเข้าไปนะคะเพื่อให้ผมสวยหอมนุ่มลื่นค่ะ
อืม
ก็
แล้วก็
ใช้ได้ทั้งหลอดแล้วก็กระปุกเลยค่ะส่วนกระปุกจะเหมาะกับคนที่ทำสีผมนะคะใ
นี่ อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครที่แบบ
ค่ะ
daily treatment ก็สามารถใช้ตัวหลอดได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช้ดีทั้งสองนะคะ
เอออ่ะ
ฝากด้วย
น้องออมฝาก
น้องออมจ้ะ
ค่ะก็ฝาก Pantene Miracle Treatment ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลองใช้มาแล้ว ได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยดีใจมากก็ใช้ดีจริงๆ
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากในส่วนของส่วนอื่นๆด้วยเพราะช่วงนี้คอแห้ง
ก็
ฝากในส่วนถ้าผลิตภัณฑ์ใดจะเข้าพวกเราทั้งคู่ก็ย่อมได้ค่ะ
เออ
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพี่พีทถามมาว่าอยากได้รับอะไรเพิ่มบอกว่าเนี่ยอยากได้รับทิชชู่ทิชชู่เข้าเลย
เออ โอ้ยจริงปะเนี่ยแล้วพี่ได้อะไร
เรื่องจริง
ไม่ได้
ได้ถาม
ได้ความ
พี่ได้อะไร
ได้ถาม
รัก
พี่ได้ช่วยบิวอย่างเดียว
ได้ถาม
ได้
อ๋อก็ดีใจด้วยที่น้องพรีเซนเตอร์เข้า
โอเค
ขอบคุณจ้าอย่างนี้ว่าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
จ้า อ่ะมาที่เรื่องของราวของขวัญจากแฟนคลับบ้างการ support ล่าสุดที่เราไปออกสามแซบเนาะที่บอกว่า 100 ล้านเลย
ร้อยล้านเลยเหรอ
มันจริงเหรอ
มันจริงไหม
น้องหลี
รวมๆเหรอหรือยังไงหรือแบบ
อ่ะพี่หลินอย่าขำสิ
น้องหลีอย่าขำอย่างเดียวลูก
คือต้องบอกว่ายังไงจริงๆคือหลิงอะไม่รู้เพราะหลิงไม่ได้เป็นคนรับ
เอ
ใช
เออ
อ่
ใช่
แล้วเรารู้ยอดจากไหนทีมงานมาบอก
่ ก็จะเป็นมีคนที่ดูแลส่วนนั้นซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า
เออ
แกะยากมากเพราะ
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็น
มันเป็น
เหรอ
ดอกไม
ดอกไม้อะแล้วกว่าจะ
้
อ๋ออ๋อ
แกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีมงานเราก็มีอยู่แค่นั้นบางครั้งเราก็ต้องเกณฑ์คนจากโรงงานฟ้ามาช่วยแกะ
แกะไม่ได้ แกะไม่ได้เลย
โอ้
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นการคาดการณ์เฉย
หรือมันอาจจะมากกว่าร้อยล้าน
อ่ะน้องออมคิดหนักแล้ว
หนูไม่รู้ว่าแหล่งข่าวมันมาจากไหนเหมือนกันอ่ะมันจะถึงไหมขอให้ถึงเถอะสาธุเนี่ยกลับไปนับขอให้ถึง100
เดี๋ยวนะ
โอ้
ล้าน
ๆเออ
คือว่า เงินในบัญชีหนูก็ยังไม่มี
ยังไม่
ยังไม่
ไม่น่านะคะใช่แต่ว่าคือคิดอยู่ว่าเพราะคือมันแกะยากนิดนึงก็
เออ
เออ
อาจจะเก็บไว้อยู่อย่างนั้นไปเป็นแบบ
เออ
memory ของหลิงเลยอะไรอย่าง
อ่า ฮะ
เขา
เงี้ยค่ะ
เออ
รวมในส่วนของทองคำอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่า
ด้วยไหมส่วนอื่น
เออ
มูลค่า
รวมไหม
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์มี
ๆอืม
อ่า
สิทธิ์บางทีเขาอาจจะคาดเดาจากการที่แบบเห็นเป็นกองใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าใช่ใช่
อ่า
อาจจะคาดเดาว่าเวลาถ้าทองคำขึ้นแล้วอาจจะ
แต่ไง
อ่
ถึงจุด
โอ
า
นั้น
อ๋อต้อง
้
ค่าเงินเฟ้อได้ใด
ขึ้นเป็นราคาไหนคะ
ใช่อาจจะคาดเดาว่าถ้าเงินทองขึ้น
เออ
อ่า
เราจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เออ
แต่ยังไงก็แล้วแต่กลับบ้านไปขอให้นับได้100
แล้วเรา
ล้าน
เออขาดทีมงานไหมนะข่าวว่างกันเยอะเลย
นักข่าวว่าช่วยนับได้
แต่แบบว่าอาจจะเป็นในส่วนของการหายบ้างสูญหายบ้างอะไรบ้าง
เป็นมิตรมาก
ในส่วนนี้อาจจะยัง
มิฉาอยู่แล้ว
เป็นมิตรมากนะคะ
เป็นมิตรจี้มากๆใน
ถูกต้อง
เออ
ส่วนนี้อาจจะยัง
เออ
ไปเรื่องซีรีส์นะ
อ่ะซีรีส์หน่อยซีรีส์หน่อย
ได้ข่าวว่า EP แรกลูกค้าก็เข้าฉ่ำ
อ่า
85 ตัว
โอ
พี่แหม่มคอ้นพี่แหม่มพยักหน้า
ไม่อยากมาอยาก
หนูนับให้แล้วพี่แหม่ม
ขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้า
จริงป่ะแม
เออ
เห็นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามาในตรงนี้
ทรู้
ตอง
ด้วยนะคะใช
เออ
ขอ่ บคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ถือว่าเยอะสุดๆนะสำหรับการแบบซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยละครหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
อันนี้แหล่งข่าวมาจากไหน
อ๋อ
ไม่ทราบอ่ะ
อ๋อ
นึกแผนออกมาไหม
เขาว่ากันมาพวกพี่ก็มาถาม
เขาว่ากันมาเขาว่ากันว่า
อืมเขาว่ากันว่า
อ่า
กันมา
โอ้แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะดีใจมากเลยเนาะที่แบบแฟนๆช่วยทำให้แบบซีรีส์ของเราถูกแชร์
อ๋อ
อ๋อสามคุณดิว
ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจดีใจมากๆเลย
อ๋อ
อืมถ้าเข้าเยอะขนาดนี้ก็ดีใจค่ะพี่ดิวจะได้ยิ้ม
เออ เออ เนาะ
ยิ้มอย่างมีความสุขจะได้หายเหนื่อยค่ะ
เออ เออ
คนผลิตจะได้แบบว่ามีกำลังใจ
จะมีกำลังใจใช่ค่ะ
เออ อันนี้คือจะทำลายสถิติทุกเรื่องเลยไหมคะหรือว่ายังไง
สถิติอะไร
สถิติแบบว่าลูกค้าหลั่งไหลเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่า
อ่า ก็ต้องตรวจเช็คก่อน
เออ ใช่แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูหมายถึงว่าไม่ได้นั่งนับแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาดูตอนแรกเพราะว่า
ใช่ไหม เออ
วันนั้นซ้อม fan meet อยู่ค่ะ
เออแต่มีคนนั่งนับแล้วตอนนี้กำลังนับในใจอยู่ฝั่งนู้นน่ะนั่งนับคิด
ใช่
มีสิทธิ์
เนี่ย
อ่ามีสิทธิ์จริงเหรอ
มีสิทธิ์หรอ
มีสิทธิ์
มี
มี
ถึง
สิ
สิทธิ์ค่ะเจ๊
มีสิทธิ์ถึงลูก
เออ
เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เนาะ
ดีใจแทนช่อง
สาธุขอให้ครบ 88 ตัว
เออ เพิ่มด้วยเหรอ
จะได้ผลิตละครมาเยอะๆไง
เออ
อ่ะมอบความสุขคืน
คุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะ
เออ
เออ
อะตอน meeting บ้างได้เสิร์ฟความหวานฉ่ำเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างที่ผ่านมา
เออ
moment
ก็ดีนะคะเหมือนกับว่าเราอย่างที่พี่หลิงบอกเลยว่าเหมือนเราได้คืนความสุขไปให้แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึงนี่ใช่ไหม
ว้าย
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
ว้ายเป็นการแบบ fan meet
เป็น fan con
เป็นแฟน
fan con เลย
ค่ะใช่
ใช่ ค่ะ
fan con ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เออและในส่วนนี้เราจะมีเตรียมโชว์อะไรพิเศษบ้างเห็นบอกว่าจะขน
กายกรรม
รถกายกรรมต้องมาหนึ่ง
กายกรรม
ในส่วนนี้อาจจะมีกายกรรม
สลิง
อ่า
โหนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
พ่นไฟ
มาหมดเลยเหรออะไรยาก
เนาะ
ใช่ออมทำเอง
ๆเอา
เออ
อีกแล้วนะ
แล้วพี่หลิงทำอะไร
พี่หลิงยืน
แล้วพี่หลิงทำ
อีก
เชียร์
อะไร
แล้วเนี่ยชอบเชียร์ชอบชมเนี่ย
พี่หลิงยืนเชียร์ข้างล่าง
เชียร์
คาดหวังแล้วนะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
คือน้องทำได้ทำดีได้ให้ทำไปเลยทำได้ทำไป่เลย
ใช
เออ
ทำได้ทำไปก่อน
อันนี้คือ
แล้วเราล่ะ
น้องออมทำได้น้องออมทำไปเลยพี่หลิง
น้องออม
เออ
บอก
พี่หยิมยืนพี่หลิงยืนตบมืออย่างเดียว
แต่วันนี้ถือว่าเป็นแบบ fan con ที่แบบรวมแฟนคลับไว้แบบจำนวนเยอะสุดเลยไหมคะสำหรับอิมแพค
ไม่แน่ใจจำนวนใช่
เยอะ แต่ว่าคือ
อืม
ใช่ค่ะ
น่าจะเยอะสุดเท่าที่เปิดมาคือปกติเราจะประมาณ2-3 พันคนแต่อันนี้น่าจะมากกว่า2-3
เออ
พันแล้ว
เออ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็น fan con ที่แบบว่าเราต้องรอเต้นค่อนข้างที่จะ ทั้งโชว์เลย
เออแล้วพื้นที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช
ใช่ไหมอืม
่
แล้วจะเสิร์ฟกี่รอบดีคะที่ Impact Arena
เห็นบอกว่าจะเล่น1 เดือนเต็มเลยไม่หยุด
30 รอบ
นะในบัลล่า
เท่าไหร่นะ
แบ็คพิงเล่นสามเราเล่น30เลยเหรอ
30 รอบ
โอ้โหเล่นทุกวันเลย
นี่ จองอิมแพกยังไงนั้นน่ะ ไปเรื่อยแล้ว
จริงหลิงกลับมาก่อน
เออ
บอกแล้วนะคะว่าแย่ต้องหารร้อยนะคะข่าวสำนักไหน
ทุกอย่างหารร้อย เออ
ต้องหารร้อยต้องหารให้ถูกสำนักนะคะ
เออ เออ
เอา
เอา
หาย
ออม
จริงๆแล้วเราวางไว้กี่วัน
หนึ่ง
อันนี้หนึ่งวันค่ะหนึ่ง
หนึ่งวัน
จริงๆวางไว้
หนึ่งวันโอ้ยหนึ่ง
วัน
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
วันก็
ค่ะ
แต่ไม่ได้วางว่าจะมีเพิ่มรอบหรืออะไร
ไม่
ถ้าบัตรโซเอาเร็ว
ฮัลโหลพี่ดิว
นี่ยกหูใส่ตรงเอ
เออเออดิ <laughs> อาจจะมี
อ
ยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยว
นะ อ่าก็
ใช่ อาจจะเพิ่ม
ฟัง
ต้องรอ
เป็นรอบพิเศษช่วงของตีห้าในส่วนของตีห้า
อ่า
อันนั้นอาจจะเป็นในส่วนนั้นอาจจะ
ทำอะไร
เนาะ
เป็นไปต่อถ้าตี
เออ
เออเนาะ
ห้าจะแบบมีไปต่อ
ชวนแฟนๆหลับ
รันยาว่
ใช
หัวเราะอย่างเดียว
หรือจะเป็นเล่น
จะได้เห็นโชว์แบบ fan meet ไหมคะ
หลิงหัวเราะอย่างเดียวแล้วตอน
ทั้งวันแล้วทั้งคืน
โชว์แบบ fan
ตอนนี้ไม่ทันอะ
โอ้ยหนูว่ามีอยู่แล้ว
เออ
มันมีฮือฮาอยู่อันนึงอะค่ะที่อยู่ใช้หมวกแดงปิดบังใบหน้า
นะแบบโชว์อะไร
เฮ้ย
เออ
เธอ
เขาถามกันว่าคุณทำอะไรภายใต้หมวกแดงอันนั้น
ก็ใครๆที่เข้าโชว์ก็เห็นตามนั้นนะคะ
ๆอืม
ใช่ครับ
อ่า
เออฮอปทำไมฮะ
ฮอปฮอป
หุบเหยินทำไมคะน่ะ ฮบ
เออ
เออ
มันยังไง
อาชี้แจงนิดหนึ่งค่ะชี้แจงสังคม
ไม่มีอะไร
ไม่มีเลย
ชี้แจงสังคม
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย
เออ
เออ
อ่านิวตี้ลูก
อ่ะล่าสุดเราถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก
เรียกเลยจะได้ชื่อเขา
ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
อืม
เฮ้ยเขาถามตายมันปะเนี่ย
แรง
แรงมาก
คือฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้
แล้วรับแรงมาก
เพราะเห็นเห็นใช่ไหม
ตั้งใจอ่ะเห็นผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองว่า
เห็นแล้ว
อืม
มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ
อืม
แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เนาะใช่
อืมอืม
ยอมหน่อยไหม
แล้วแต่คน
หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่น้อยนะคะ
นี่
กำหมัดไหม
เออ
ถือว่ากำหมัดเลยไหม
ไม่กำหมัดเลยไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะใช
เออ
จ่ริงๆคำถามแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรก
เออ
จริงปะเนี่ย แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านว่ะ
ๆไม่
<laughs> ยังไม่เห็นเลยยังไม่เคยเห็นแต่ว่าคือเหมือนกับ
อืม
เออก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะวิจารณ์ได้อะไรอย่าง
เออ
ก็แสดงที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อน
เงี้ย
feed ดู feedback อยู่ตลอดใช่ไหมออม
แอบเล่นไอจีอยู่ตลอดเวลา
เออแสดงว่าทุกอย่างที่แฟนๆส่งหาเราก็เห็นหมด
อ๋อ
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะ เออก็ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นอะไร
อืม
แต่แฟนคลับเราก็น่ารักเข้าไปปกป้อง
อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่
จริง
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออจริงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ
อ๋อ เออ
อืม
สวยคนละแบบสวยคนละแบบ
เออคนละแบบ
ใช่คนเราสวยคนละแบบ
ต่าง ทุกคนทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะคะ
เออ
เออ
ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
ฮะส่วนตัวว่าเหมาะสมไหมเหรอ
อะ
อ่ะตรงนี้หลิงตอบละ
เหมาะสมไหม อันนี้ต้องให้คน
อะไร
เห็น
เออ
อื่นตอบละ
เออพี่หลิงสวยไหมสวยไหม
เออ
สมไหมเหมาะสมที่จะเป็นนางเอกไหม
อย่างนี้สวยไหมคะ
ใช
อ่า
่
เขาเป็นนางเอกค่ะ
ก็เขาถูกตั้งคำถามไง
เขาเป็นนางเอกใช่เขาสวยจริงๆหนูว่าจริงๆความสวยอะคือแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน
สวย
ใช
อืม
่
ใช่อันนี้หนูเข้าใจค่ะแต่ว่าคือเขาทำงานเก่งจริงๆอันนี้เราว่าไม่ได้คือศักยภาพเขาถึงจริงๆ
อืม
อย่างในกระทู้นั้นตัวหลิงเองก็โดนพ่วงไปด้วยเรื่องของความสามารถการแสดงบอกว่ายังไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าหน้าเขาเป๊ะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
ชื่นชม อืม ขอบคุณนะคะก็จริงๆหลิงก็คือเอาทั้งคู่รับ
พลังบวก
น้อมรับทุก
อืม
คำติชมอยู่แล้วใช่ค่ะ
ติชม
อะไรที่คอมเมนต์ที่แบบมีประโยชน์ต่อเราเราก็น้อมรับตลอดเลยใช่
อืม
ก็ขอขอบคุณทุก ชื่นชมแล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้เราให้กับเราได้เรียนรู้ใช่ค่ะ
เออ
แต่มันเป็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่า
ใช่
พลังบวกเชิงสังหาร
ใช่แบบขอโทษเราก่อนขอโทษเราก่อนแต่ตั้งคำถาม
สังหารเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรค่ะเพราะเราทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานกันสุดๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียใจ
ใช่
เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำทุกโอกาสที่เราได้รับมาอย่างเต็มที่จริงๆนะ
อืม
อืม
ใช่
พอมันเจอดราม่าบ่อยๆมันบั่นทอนไหมคะ
เจอบ่อยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ก็ไม่นะเราก็ take ในสิ่งที่มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอันไหนไม่จริงเราก็ปล่อยไปทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้
เออ เออ
อืม
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงไหมคะน้องออม
ไม่แน่ใจอ่ะ
แบบว่ายิ่งโด่งดังมันก็ยิ่งมีกระแส feedback ทั้งบวกทั้งลบอะไรเงี้ยเข้ามา เพราะตอนนี้พี่หลิงกำลังประมวลอยู่ยิ่งสูงยิ่งหนาวแปลว่าอะไร
ต้องแปล
แปลว่าแอร์เย็น
จริงๆก็
เออ
เออเปิดแอร์
จริงๆจริงๆมันก็แล้วแต่มุมมองว่าเราจะมองว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวถ้าเรามองข้ามอะไรไม่ดีไปได้เอาว่ามันก็
อืม
ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
เออเพราะฉะนั้นข้ามค่ะ
ข้าม
เออโอเคขอบคุณค่ะ
เลิศเลิศขอบคุณ
ปิดแอร์อยู่อย่างนั้น อ่ะถ่ายรูปค่ะ take a photo first okay together
เริ่มจาก
หลิงออม okay here one two three one two three okay thank you so much
ต่อต่อต่อลูกต้องนี้ลูก
เออแล้วเดี๋ยวถ้ามีพรีเซนเตอร์น้ำดื่มฉันต้องหักเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อ่ะสาวๆก็มีลูก
อืม
หนึ่งสองสวยสวย
เดี๋ยวฝั่งนี้ด้วยนะคะสาว
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
Water water
เออ
Hello welcome water mineral water เนาะ
ทางการกัน
คอปเตอร์ฝากถ่ายได้ไหมเอาแนวตั้งเลยนะ
ๆได้ค่ะเอาขยับมาฝั่งนี้ให้หน่อยได้ไหมคะสาว
เออแล้วก็เดี๋ยว AirDrop กันเนาะ
เอาแบบไม่ติดไมค์ไม่ติดไมค์
เออเคาน์เตอร์ฝากถ่ายด้วย
เตรียมปรุงเตรียมปรุง
ๆขยับมาอีกหน่อยลูก
แบบไม่ติดไมค์ไม่ติดไมค์
แต่ไม่ติดไหมเนาะติดเงา
ส่งมาเลยเด้อ
โอเค
แนวตั้งด้วยคอปเตอร์
แนวตั้ง
อันแนวตั้งสวยๆนะลูก
เอาภาพใสๆ clean clean น่ะใสๆ clean clean
เออ
แผนที
เออใช่ ถ่ายไงก็ได้ติดแผ่นทีเยอะ
พาถ้าพี่ปุ๊กดึงสายไปเลย ไหนคะ อ่ะต้องกล้องกลางเลยค่ะ น้องออมกล้องในเอ็นลูกที่ทำไม่ได้ทิชชู่นี่ลูก
ทิชชู่
เออนั่นน่ะ
มองกล้องในเอ็นลูกมองกล้องในเอ็น
นั่นน่ะ เออมองคู่เลย
ทิชชู่เหรอ
ได้อะไร
ไม่ได้
ได้ค่ะได้ชิมให้น้องมีพรีเซนเตอร์
พี่แหม่มสวัสดีค่ะ 80มาก
คอปเตอร์ส่งมาเลย คอปเตอร์ ขอรูปด้วยนะ
โอเค
เก่งมาก
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลิงออมเอาไปทางนู้น หนูไปนู้นหนูไปถ่าย beauty ต่อ
บ๊ายบายลูก
Mineral water เนาะ
ไม่รู้
Water yeah.